สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามา loop tooltip ของข้อมูลไฟนะครับมาโชว์กันนะครับผมจาก EP ที่แล้วเราแสดงข้อความฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคผมอยากจะขอเปรียบเทียบนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะไป loop นะครับเดี๋ยวเรามาลดขนาดของ symbol กันก่อนเลยนะครับผมขนาดเขาใหญ่ไปนะครับทำให้คอมมีคอมเครื่อง <laughs> มีคอมท่านใดที่ hang ไหมครับผมที่ค้างไหมครับเดี๋ยวเรามาปรับขนาดให้เล็กลงนะครับผม icon size สัก10ก็ได้ นะครับผม ตรงไอคอนตัวนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ icon size นะครับผม โอเคนะครับผม จากเมื่อ EP ที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรง tooltip นะครับด้านล่างนะครับที่ไฟล์ map content นะครับ ตรงฝากกดติดตามด้วยนะครับเราเคย loop ที่ไฟล์ province คือแสดงข้อมูลจังหวัด นะครับผม ที่แสดง popup ที่แสดง popup ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดนะครับ เขา loop เรา loop ตอนนั้นเรา loop เราใช้ object entry นะครับผมคือการเข้าถึง key และ value พร้อมๆกัน นะครับแต่ใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ loop ซ้อน loop เนื่องจากเรา loop มาแล้วครั้งที่1เนี่ย ข้อมูลถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า item ถูกไหมครับ แล้วเราก็เข้าถึง object เราก็เข้าถึงข้อมูลด้วยการจุดตามด้วยชื่อ key โอเคเดี๋ยวเรามา loop กัน ปีกาเปิดนะครับผม object จุด key นะครับจุด key นะครับผมเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนิดนึงนะครับเขาจะมี value อีกนะคือการเข้าถึง value นี่คือ key นี่คือ value ถูกไหมครับ แต่เราจะเข้าถึง key เข้าถึงจากตัวแปรไหนก็ใส่ object ของเราเข้าไปนะครับนั่นก็คือ item นะครับผม ออกมานอกวงเล็บก็ ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต enter ลงมาเลยนะครับ ขออนุญาต enter ปีกาลงมาแบบนี้นะครับ โอเค ออกมานอก object key วงเล็บเนี่ยนะครับผมเราก็ map เราก็คือเราจะ loop นะครับผม สร้างตัวแปรมาเก็บชื่อหนึ่งตัวชื่อว่า key ก็ได้นะครับให้สื่อความหมาย arrow function enter ลงมาเลยครับผม enter ลงมาเลยนะครับเดี๋ยวผมขอย้ายปีกาไปไว้คู่กันนะครับ ไปคู่กันอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้นะครับ คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อะไรตอนนี้เรา key ด้านหน้าเนี่ยถูกเก็บไว้ที่ตัวเฉพาะด้านหน้านะครับเฉพาะ key ถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร key เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแสดงผลเนาะแสดงผล ใส่เลยได้ไหมครับ key เท่ากับ item item มาจากไหนนะครับก็คือตัวแปรทั้งหมด ตัวแปรทั้งหมดที่ loop รอบแรก แต่เราจะเข้าถึงบางตัว อ๋อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราเขียน HTML นิดนึงนะครับขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราเขียน HTML ครอบนิดนึงนะครับผม div key ใส่ key ลงไปนะอันนี้เพื่อกัน warning เฉยๆนะครับเวลาเรามีการ loop นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเขียน ตัวแปรตรงนี้นะครับปีกาตรงนี้นะครับ ก็คือ key เท่ากับ item แล้วก็ใส่ key ลงไป ลองดูผลลัพธ์กันครับ มาแล้วนะครับ แต่ช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะข้อมูลเยอะมากนะครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับก็แสดงถูกต้องนะครับผม เป็นเคลวินนะครับความร้อนเป็นเคลวินนะครับ scan tag latitude longitude โอเค เดี๋ยวใส่ตัวหนาให้นิดนึงกันให้เขาแตกต่าง โอเคก็เป็นการ loop เอาข้อมูลมาแสดงนะครับเป็น loop ซ้อน loop อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมใน EP นี้ครับเบาๆกันก่อนนะครับสำหรับข้อมูลตัวนี้นะครับผม EP หน้านะครับผมจะเป็นอะไรจะเป็นชั้นข้อมูลอะไรนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ